โอเคครับ สวัสดีครับอ่าตัวเองชื่อเล่นอะไรเอ่ย
ชื่อโอครับ
ไอนะครับ
โอครับ
โอ้ใช่ไหมครับ
โอครับ
โอ้โอ้นะ โอเค สุ่มหมวดขึ้นมาหนึ่งหมวดได้เลยครับ มาเปิดได้เลยครับ แล้วบอกเลขเลยครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่สิบสี่หมวดซีรีส์ไทยนะ น้องโอได้หมวดซีรีส์ไทยนะครับ เวลาหนึ่งนาทีนะ พร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับไปครับ
อะไรอ่ะ
ข้ามได้เลยนะ ข้ามนะ
ป่านนะ
ข้ามนะ โอเค ข้ามไหม ข้ามนะ โอเค
เรื่องอะไรอ่ะ
ข้ามไหม ข้ามได้เลยนะครับ ข้ามนะ โอเค ข้ามไหม
ไม่เคยดู
ข้ามได้นะครับ
ข้ามครับ
ข้ามนะ โอเค ข้ามไหมครับ ข้ามนะ โอเค ไปต่อเลย
ฮอร์โมนอะ
ไปนะครับ
เรื่องอะไรก็ผ่านช่างเลยแล้วกัน
ครับโอเคครับ
เรื่องอะไร
ข้ามได้เลยนะครับ ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามครับ
ข้ามนะ โอเค
เนโน่ครับ
ไปนะครับ
เนโน่ครับ
เด็กใหม่นะ เด็กใหม่ไม่ใช่ครับ
ข้ามครับ
ข้ามนะ โอเค
ฉลาดเกมโกงครับ
โอเค ได้หนึ่งคะแนนหมดเวลาพอดีครับ น้องได้หนึ่งคะแนนครับ โอเคครับ